สายการบินไทยแอร์เอเชีย X ยาสีฟันน้ำยินตันนูด น้ำเปล่า หน้าเราเป็นหน้าแปลกมากเลยคือหน้าไม่ค่อย
ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ
เคยเล่นไหม หนึ่งสองสาม เคขึ้นไหม
ครับผม
เนาะไม่ยาก ครั้งแรกในการออกรายการเลย
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลย
แล้วก็มาเกิดมาคุยเลย
พี่WOODYเป็นรายการแรกเลยฮะ
มันเป็นการ มันไม่อุ่นเครื่องเลยนะมันมาตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ไหวนะ
ไหวฮะ
มันตื่นเต้นอะไรกล้องก็เคยเจอ
ครับผมเจอกล้องเคยเจอครับแต่เพิ่งเคยเจอพี่WOODYครั้งแรกครับก็เลยตื่นเต้น
งั้นรับน้องหน่อยดีกว่า
นะฮะ
ดีไหม
เอาเลยครับพี่WOODY
ดีไหมเตรียมใจไว้ขนาดไหนในการนั่งคุยกัน
ก็เตรียมใจไว้ประมาณหนึ่งแล้วครับหมายถึงว่าเราก็ดูเทปพี่WOODYด้วยใช่
ครับ ดูเทปแบบไหน
ที่สัมภาษณ์น้องพลอย
แต่ที่ที่เขาไปเจอคุณมันเป็นที่ที่ไม่ธรรมดานะ เจอที่ไหนนะ
<laughs> คือเผอิญว่าผมกับพี่โปรดิวเซอร์ครับทำฟันที่ร้านเดียวกันฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไป cast งานพอดี
เจอกันเพราะฟัน
เพราะฟันครับ
ฟันสวยนะ
<laughs> แล้ว
จัดมานานเนี่ยครับ
3 ปีครับ
ครับ แล้วเจอพลอยชมพู
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่เจอ
น้องพลอยเป็นเด็กน่ารักครับใช่คือเราเจอกันครั้งแรกเนี่ย น้องเขาก็จะเป็นแบบน่ารักคุกคิคุกคิอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขา
กินเก่งด้วยพี่
จริงไหมคะ
อ๋อ พลอยนี่คือใกล้ระเบิดแล้วครับตัวแตก หรอ
<laughs> ใช่
กินเก่งนี่คือกินอะไร
คือขนมครับคือเราจะเอาขนมไปในกองถ่ายด้วยไงใช่ไหมครับน้องเขาก็จะมี ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ในหนังเนี่ยเขาชอบดมนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
และเราเขามีความสามารถในการดม
อ่ะครับ
บอมมีสามารถในการ อะไร
<laughs> คือพระเอกในหนังเรื่องนี้ครับมันจะอยู่คนละมิติกับนางเอกครับ
ครับ
ก็ ที่ในหนังเขาเห็นว่าเดินผ่านทะลุกำแพงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสมัยก่อนในของรุ่นพี่เนี่ยยังไม่มีกำแพง พระเอกก็เลยเดินผ่านได้
หน้าตาเราเนี่ยหน้าตาน่ารัก ที่นั่งคุยด้วยพี่ก็รู้สัมผัสได้
ครับ
เวลาดูตัวเองในหนังมันมีความเหมือนและความต่างจากบอมจริงๆขนาดไหน
คือตัวรุ่นพี่อะฮะ ค่อนข้างเป็น วิญญาณที่หัวโบราณครับ แล้วก็มีความมีมัดมาดนิดนึงคือต้องเท่ๆแบบ เก๊กๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต่างจากตัวจริงผมมากเลยผมจะโก๊ะๆหน่อย
ผมไม่สัมผัสได้เลยถึงความเก๊กเลย
<laughs>
เป็นคนขี้อายไหม
ขี้อายฮะ
แต่ดีกว่าถ้าไม่มีพี่แล้วไม่สัมภาษณ์เนี่ย เรามั่นใจไหม มั่นใจไหม
ผมเชื่อว่าครั้งแรกมันจะตื่นเต้นเสมอครับ
เมื่อคืนนี้ตอนที่เรานึกถึงว่าจะมานั่งคุยกันวันนี้เนี่ย มันนึกภาพแบบนี้ไหม
ไม่นึกจริงๆครับ
จินตนาการว่าเป็นแบบไหน
<laughs> จินตนาการว่าคิดว่าจะนั่งคุยกับพี่วู้ดดี้สองคนแล้วก็มีกล้องหนึ่งตัว
สมัยที่รุ่นพี่ยังอยู่อ่ะ เคย มีแฟนไหม
จำไม่ได้ มันนานมากแล้ว
ในตัวอย่าง
ในตัวอย่างครับ
มันไม่เห็น
มีหลายคนก็เดาๆเป็นนักแสดงท่านอื่นหลายคนเหมือนกันครับ
ครับ
เก็บไว้เป็นความลับก่อน
อ้าวแล้วคนไม่ถามเพื่อนๆไปทำอะไรวะ
ไม่มีใครก็มีเพื่อนสนิทแค่คนสองคนครับที่รู้ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ครับ
แฟนรู้ไหม
แฟนคลับเหรอครับ
<laughs> อันนี้แปลว่าเข้าวงการแล้วคุณผู้ชม ตอนที่เขาให้อ่านในบทเนี่ยมันไม่มีชื่อแต่ในความจริงเนี่ย ผู้กำกับเนี่ยเขาบอกไหมว่าคุณน่ะชื่ออะไร
จริงๆแล้วก็มีให้ผมไป นึกเอาเองครับว่าเป็นใครอยากชื่ออะไรอะไรไง
แล้วคุณนึ กชื่ออะไร
คือ ถ้าชื่อมันก็ต้องโบราณนิดนึงครับผมตอนนั้นผมตั้งชื่อตัวเองว่าทองปานครับ
อะไรนะ
<laughs> ทองปาน
ทองปาน
ใช่ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับเป็นภาพของผี ชื่อทองปาน
ทองปานครับ
ไม่มีแฟน
ก็ ยังทำเรายุ่งกับงานมากกว่าครับ
นั่นไม่ใช่คำตอบนะมีหรือไม่มีแฟน เดี๋ยวจะตอบคราวหน้า
คราวหน้าดีกว่า
ได้นี่มันเหมาะเข้าวงการเต็มตัวแล้วครับ
ได้
คราวหน้าอย่างนี้กลับมาใหม่ในรายการน่ะพี่ให้คุณทำอาหารดีไหม ได้ไหม
ขอบคุณครับดีฮะดีฮะ
เนาะจะได้ไม่เขินไงดีไหมผัดไปด้วยแล้วคุยไปด้วยดีไหม
ใช่ โหดีมากเลยครับพี่วู้ดดี้
แต่ว่าคราวนี้พี่ขอให้ร้องเพลง <laughs> คือเราจะไม่รอถึงคราวหน้าเพราะเขาแล้วพลอยชมพูมาก็ร้องไงเดี๋ยวมันไม่แฟร์ น้องเขาบอกว่าต้องจัดหนักบ้าง
อืม
มาออกแล้วนอกจากคุยแล้ว ก็ร้องหน่อยนะ
ได้ครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
จัดไป
หากฉันต้องจำจาก เธอไปนานแสนนาน ดวงใจคงเฝ้า เสน่หา เพราะรักเป็นหนึ่ง ดวงใจมอบให้เธอ ทั้งวันและคืนทุกเวลา ฉันรักเธอทุกเวลา ฉันรักเธอด้วยเสน่หา ฉันรักเธอยิ่งกว่าฟ้าบันดาล คิดว่าเราสองคือคู่ชีวา
อื
ขอบคุณครับ
ม นี่มันจักกะจียังไงก็ไม่รู้นั่งกันสองคนแล้วคุณร้องเพลง <laughs> มันจักกะจีมันถ้ามองมาทางนี้คิดว่าจีบกันแล้วนะ